สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้นะคะเรามาพบกับช่อง namunandsnowcutie กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะเราก็จะมาเล่น map Work at a Pizza Place กันนะคะ โอเคค่ะ ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปดูเลยค่ะค่ะ อันนี้นะคะก็จะให้เลือกว่าเราจะทำงานแบบไหนนะคะ ส่วนอันนี้ก็เป็นการทำอาหารและปรุงอาหารนะคะ นักมวยพิซซ่า การจัดส่ง และอีกหลายๆอย่างเลยนะคะทุกคน แคชเชียร์ แคชเชียร์แล้วกัน โอ้
Wow.
ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวเรามาทำงานแคชเชียร์กันนะทุกคน สวัสดีค่ะ รับอะไรดีคะ วันนี้เราขายพิซซ่าและโซดา นี่คือคำสั่งของฉัน โอ้ 2 เท่าเวลาอะไรอ่ะ อ๋อ นี่ไง อันนี้เขาต้องการอะไร ยินดีต้อนรับฉันรับคำสั่งของคุณได้ไหม โอ
Wow.
้ มีทางเลือกมากมายเลย อันนี้ เขาต้องการอะไร อ่ะ ดูสิ ฉันรู้ โอเค แล้วก็ ตกแต่งวันคริสต์มาส วันคริสต์มาส ฉันต้องการเวลาตัดสินใจ โอเค โซดาอีกแล้ว <laughs> ไม่เป็นไร สวัสดี คุณอยากสั่งอะไรดี รับอะไรดีคะ โอเค ขอบคุณ แล้วใครเป็นผู้จัดการอ่ะ เดี๋ยวมาดูกันทำอาหารกันนะคะ จากนั้นเราต้องเอามาอันนี้ก่อน แล้วก็ โอเค เอ้า ว้าย ไฟไหม้ ไฟไหม้ ทุกคนไฟไหม้ ไฟไหม้ ไม่เป็นไร ทำใหม่ ทำใหม่ นะเดี๋ยวเราไปดูอย่างอื่นกันดีกว่า โอ้ อันนี้จะส่งพิซซ่านี่นะ <laughs> ต่อไปเป็นเดลิเวอรี่นะ ส่งไปให้พี่บ้าน B1 นะทุกคน B1 ขับรถไปดีกว่า ไป มาส่งเดลิเวอรี่ดีอ่ะ งั้นเปลี่ยนงานทำดีกว่า อ่าน OMG OMG คืออะไร โอ้ยไม่เข้าใจ OMG คืออะไรกันแน่ แค่นี้แหละ เดี๋ยวมันยาวเกินไป โอเคค่ะทุกคนสำหรับวันนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ สนุกไหมคะทุกคน ถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็อย่าลืม ว้าย รถจะชน นะถ้าเกิดว่าชอบนะคะก็อย่าลืม กด Subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย